พี่น้อง อุ้ย เบิ่งแหน่ เห็ดอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะ หลายคักกะดอกกะเดี้ยมันนี่ เห็ดเหลืองเออเห่ออยู่ อุ้ย ต้องไปตัดขามันเอา พ่อแมงบ่งเต้นทั้งยางเลยได้เลย ป๊าดติโถ หลายคักหลายแน่เว้ย มันเขาก็ออก ฝนตกคัก ตาย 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 เฮ้ย หลายอีหลี พ่อใหญ่ลาดว่าแม่ตาแม่ใหญ่อันนั้น เฮือนหลังนั้น ลาวมาเก็บอยู่ว่าซั่น โอ้ย ฮอยคนหน่อยเหยียบ โอ้ย ตาย ตาย กะโชคดีแท้ เขาไปหาอยู่สวีดอกสวีเดนพุ้น โอ้ย ฮอยคนเก็บอยู่นี่เด้ บ่แม่นฮอยแม่ใหญ่อันนั้นบ่เก็บ ตาย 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 มาหลายคักแท้ ฮอยยายนั่นเก็บอีหลี เพียนนะ อุ้ย ฮอยยายน่ะเก็บอีหลี แล้วเอาแต่พอกิน
Hvorfor liker Mimmi sopp?
โอ้ หือ
Hvorfor liker Mimmi sopp?
Fordi jeg liker som min mor. Min mor liker plukke sopp. อันนี้มันเฒ่าแล้ว โอ้ย มันออกดงจนว่าเฒ่าแล้ว โอ้ย
ว้าว
ว้าว อุ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง ตุ้มตูม ตุ้มตูม จุกุจิกิอยู่เพียเว้ย พ่นน่ะ เดี๋ยว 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 เบิ่ง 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 Say hi. อู้
หอม
อู้ฮู้ฮู้ คันตาเรน โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Den der soppen var perfekt.
Ja, passer perfekt. ถ่ายเอาแม่กองก้น ฮะ
Vet ikke.
พี่ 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 โอ้ย โชคดี โชคดี เขาก็ออกกันนี่วันนี้นะ ดา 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 โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เกิดอยู่นี่ละ อยู่ข้างโรงจอดรถเฮือนข่อย อยู่ข้างจอดรถเฮือน อยู่ข้างหม่องจอดรถเฮือนยายใจ โอ้ย เห็ดคันตะเรน ข่อยบ่ต้องไปหากวางหาไก่ โอ้ย ขับรถไปเฮ็ดงานซุมื้อบ่เห็น เฮาก็มาเห็นมื้อนี้พี่น้อง ปีนี้ฝนมันตกคักตกแน่ ตกหลายอีหลี เห็ดออกหลายพร้อมปีนี้ เห็ดเผิ้งหวานก็ออกหลาย เห็ดเหลือง เห็ดคันตะเรน คันตะเรนนี่ก็ออกหลาย เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย ข้อยละสะออน โอ้ย สะออนเห็ด นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง เห็ดเหลืองงามๆ ขาแข็งๆ สะออน โอ้ย สะออนเห็ด พี่น้อง นี่ โอ้ย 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 พี่น้อง เห็ดกระดอกกระเดี้ย โอ้ย ออกหลายอีหลี อุ้ย โอ้ย โอ้ย แม่พี่น้อง โอ้ย นี่แม่ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ มาเบิ่งเห็ดนำยายใจแหน่ มันออกอยู่ข้างเฮือนข่อยนี่แหม เบิ่งแหน่ พีป่าหญ้าออกไป เอ้า โอ้ย พ่นน่ะ เบิ่งแหน่ เอ้า มันคือ โอ้ย คนเหยียบมันตะนี่ อ๋อ ผู้ใดมาเหยียบ ตะลิตนแท้เบิ่งแหน่ อ้าว เหยียบมันเบิด นี่ เหยียบเห็ดมาสะมาซาย โอ้ เนี่ย ดอกเหลือง ดอกเหลืองอ้อยเลย สีเหลืองอ้อยย้อยอยู่นี่ นี่ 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 พี่น้อง เอ้ย ยายใจสะออนเห็ดเหลือง เอ้ย เบิ่งเนี่ย อ่ะ เอาหญ้าออก นั่น พี่น้อง เหลืองอ้อยห้อยอยู่งามคักกันยังวะ เนี่ย เนี่ย งามบ่พี่น้อง มึงเนี่ย สะออนนำยายใจเนี่ย พี่น้อง เอานั่น มึงเนี่ย โอ้ย กล้องข่อยก็คือเป็นมัวๆ เห็ดออกอยู่ซานดังเจ้าของพี่น้อง <laughs> บ่เห็น โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้ เครื่องถังแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ย มันซุ่ม ฝนตกมันซุ่มมันนั่น ฝนตกหลาย นี่ เอา โยนปอกลงไป